อ้าวครับก็มาตอนที่สองนะครับผมตอนนั้น โทรศัพท์ผมความจำมันเต็มนะครับก็เลย ต้องมาอัดนะครับ เครื่องใหม่นะครับผม ตอนที่สองนะครับ ก็เริ่มตอน เอาบักขามนะครับใส่นะครับ ก็ตำเลยนะครับ ก็ฝากติดตามเพจผมเด้อนะครับ เพจ Earth อีสานหัวแซวนะครับอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ ผมก็ จะ มีอาหารนะครับ มาทำเรื่อยๆนะครับผม ก็ฝากติดตามเด้อครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับกว่ามันสิแหลกนะครับผม มื้อนี้ก็ นะครับก็ตำอยู่ในบ้านนะครับผมเพราะว่า อยู่นานะครับเครื่องปรุงก็บ่เพียงพอนะครับก็ต้องมา ตำอยู่ในบ้านนะครับผม มาซิมเลยนะครับ นี่ครับโอ้ยแต่แสบเลยครับ น้ำลายไหลเลย แสบอยู่ตัวละ ก็ว่าต้อง ใส่ปลาแดกนะครับนิดนึง เพื่อความแสบความนัวนะครับ ชูรสนะครับนิดนึง ก็น้ำตาลนะครับ อีกครั้งหนึ่ง การยั่วๆนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่รักในการเฮ็ดอาหารนะครับ ก็อยากเผยแพร่นะครับอาหารอีสานนะครับ ผมก็บ่ได้มาลงคลิปโดนแล้วนะครับ ก็อยากมาลงคลิปนะครับ เพราะว่ามันเงียบไปโดนแล้ว ผมก็เลยอยากมาลงคลิปนะครับ ก็แล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็คือหน้าตาของตำบักขามนะครับผม นะครับ ตาแซ่บเด้อครับพี่น้อง ก็สิกินให้เบิ่งนะครับ ซิมเบิ่ง แซ่บแซ่บ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เติร์ดอีสานหัวแซวนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามเพจเด้อนะครับ เติร์ดอีสานหัวแซวนะครับ อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ